บทที่ 620 มันเป็นเพียงการแข่งขัน มันเป็นแค่การแข่งขันทำไมต้องฆ่าด้วย จีโยพูดคำหนึ่งในลักษณะที่กระพือปีก ติงโฮสใช้ท่าคลาว 3,000 ครั้งและได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน 999 ร่างของเขาได้มาถึงตรงหน้าถังเฟยแล้ว ถังเฟยคิดกับตัวเองผู้ชายคนนี้เร็วมาก แต่ยังไงซะผู้ชายคนนี้ก็กล้าฆ่านายน้อยของตระกูล SHI ในที่สาธารณะหากผู้คนในหลีกหมื่นอมตะรู้เรื่องนี้ พวกเขาทั้งหมดคงจบลงอย่างเลวร้าย เมื่อเห็นว่ากรงเล็บเข้ามาใกล้มากขึ้นเรื่อยๆเขาก็ตัดสินใจว่าจะดีกว่าถ้าจะฆ่าคนคนนี้เพื่อให้ตระกูล SHI พอใจแม้ว่าเจ้าของจะไล่ตามเขาเพื่อฆ่าถังหมิงหยวน แต่ก็ยังมีทางออก คุณคิดเรื่องต่างๆมานานเกินไปแล้วใช่ไหม ทางเฟบินขึ้นไปในอากาศเพียงไม่กี่วินาทีจียูกล้าที่จะดูถูกเขามากจียูก็คว้าข้อมือของเขาทันทีหันกลับมาเล็กน้อยแล้วโยนเขาให้ลอยไป การโจมตีของเขามีพลังมากพอที่จะทำลายมันได้อย่างง่ายดาย ทางเฟมองไปที่จียูอย่างลึกซึ้งเขาไม่เห็นว่าจียูแข็งแกร่งแค่ไหนจีโยยังไม่ได้ใช้พลังอันล้ำลึกของเขาเลยจนกระทั่งตอนนี้ เป็นไปได้ยังไง จีโยก็ไม่ได้ฆ่าเขาเช่นกันเขาแค่โยนมันทิ้งไป ถังเฟยจึงเหยียบเสาหินด้วยขาทั้งสองข้าง และเหยียบลงบนพื้นอีกครั้งมีเสาหินทั้งหมด 18 เสาในจัตุรัสนี้ และตอนนี้เหลือเพียง 17 เท่านั้น ความคล่องตัวของเขายังขึ้นอยู่กับเสาหินนี้เพื่อให้สามารถแสดงออกมาได้อย่างแข็งแกร่ง ทางเฟยระดมพลังอันลึกซึ้งของเขาอย่างรวดเร็ว พี่จี ไม่คุณช่วยชีวิตฉันไว้จากนี้ไปคุณจะเป็นเจ้านายของฉัน เจ้านายอยู่ข้างบนโปรดยอมรับมันเถอะพระเจ้าเจ้านายอยู่ที่นี่ ทางมิงหยวนก็รู้จักตัวเองเช่นกันเขาลุกขึ้นจากพื้นทันทีหยิบรองเท้าแล้ววิ่งไปด้านข้าง จีโหยพูดเบาๆ ฉันทำอะไรคุณไม่ได้จริงๆ ทักษะลึกลับแสงศักดิ์สิทธิ์ปีศาจสีม่วง ลำแสงสีม่วงตัดผ่านอากาศและบินตรงไปยังจีโย จีโยเตะไปข้างหน้าและด้วยการเตะนี้เปลวไฟที่อยู่ตรงหน้าเขาก็ดับลง ลำแสงชนกับหินที่อยู่ข้างๆ ดังปังหินก็ระเบิด ถังเฟยคิดกับตัวเองเป็นไปได้ไหมที่การโจมตีระยะไกลจะไม่ส่งผลต่อจีโย หากเป็นกรณีนี้เขาไม่มีทางเลือกนอกจากใช้การโจมตีระยะประชิด แสงสีม่วงที่ขาของเขาเจริญรุ่งเรือง กรงเล็บอันแหลมคมของเขาเจาะรองเท้าของเขา แขนขาของเขาหลอมรวมกับวิญญาณอสูรอย่างสมบูรณ์ เขาบินขึ้นกระโดดอย่างต่อเนื่องด้วยความช่วยเหลือจากเสาหินที่อยู่รอบๆ ฉันไปละการเคลื่อนไหวของถังเฟยนั้นทรงพลังเกินไปใช่ไหม เพื่อให้สามารถบังคับถังเฟยได้ขนาดนั้น คนคนนี้แข็งแกร่งมาก ฉันไม่รู้ว่าเขามาจากนิกายไหนแต่เขามีพลังขนาดนั้น แต่ถึงแม้ว่าทังเฟจะยังคงเต้นรำไปมาบนเสาหินแต่จียูก็ไม่ได้เงยหน้าขึ้นมองเขาในขณะนั้น ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกได้ถึงไฟที่โหมกระหน่ำจนหายใจไม่ออกในหัวใจของเขา มันไม่สมเหตุสมผลคุณกล้าเมินฉันแบบนี้คุณควรชดใช้ หลังจากตะโกนคำพูดเหล่านี้เขาก็ตกลงมาจากอากาศเหยียดกรงเล็บอันแหลมคมของเขาออก และคว้าทิศทางของจียู จีโยไม่ขยับและดาบหลงสุนัขยักษ์ในมือของเขาก็ถูกปล่อยออกมาในทันที มันเป็นดาบยักษ์ขยะอีกตัวหนึ่ง แต่ต่อหน้าความเร็วของฉันดาบยักษ์ของคุณนั้นเปราะบาง หลังจากตะโกนคำเหล่านี้ร่างของเขาก็กระพริบและกรงเล็บอันแหลมคมของเขาก็แหลมคมมาก ดูเหมือนว่าตราบใดที่เขาคว้าอีกครั้ง ทุกสิ่งในโลกก็จะกลายเป็นผงภายใต้กรงเล็บอันแหลมคมของเขา ช่วงเวลาที่กรงเล็บของเสือดาวเหวี่ยงลงบนดาบยักษ์ของจียู ดูเหมือนเขาจะเห็นหัวหมาป่าคำรามมาที่เขาด้วยดาบยักษ์ ติงเจ้าบ้านใช้ไฟเผาเมืองและได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 เปลวไฟจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมาจากปากของสุนัขยักษ์ กรงเล็บอันแหลมคมถูกเปลวไฟละลายทันที เขาล้มลงกับพื้นและกรงเล็บเสือดาวในมือของเขาก็กลายเป็นผง ถังเฟยมองดูกรงเล็บอันแหลมคมในมือของเขาด้วยความประหลาดใจ และอดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาสองหยด มันเป็นวิญญาณการต่อสู้ของสัตว์ร้ายที่เขาได้รับหลังจากผ่านความยากลำบากและอุปสรรคมากมาย และมันก็พังทลายลงอย่างง่ายดาย เขาต้องการปลูกฝังกรงเล็บอันแหลมคมนั้น แต่เขาไม่รู้ว่าต้องใช้เวลากี่ปี แม้ว่าผู้ฝึกฝนที่ลึกซึ้งสามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง500ปีในอาณาจักรวิญญาณที่ลึกซึ้ง แต่ตอนนี้เขาได้ผ่านไป1 ใน 5ของชีวิตแล้ว เขาจะอยู่ในขอบเขตจิตวิญญาณอันลึกซึ้งตลอดไป ถังเฟยระงับความโกรธอย่างรุนแรง เท้าของเขาราวกับมือของเขาเต็มไปด้วยพลังอันล้ำลึก ไปลงนรก หมัดของเขาบรรจุพลังอันล้ำลึกทั้งหมดไว้ในร่างกายของเขา และนี่ก็เป็นการโจมตีครั้งสุดท้ายของเขาด้วย หลังจากการโจมตีครั้งนี้ไม่มีพลังงานเหลืออยู่ในร่างกายของเขา จีโยใช้ความแข็งแกร่งเพียง2จุดในการเผาเมืองในตอนนี้ ไม่เช่นนั้นการปลิดชีพโดยตรงคงไม่ยาก แต่คราวนี้จีโยไม่หยุด เขาเพียงแค่เทพลังงานอันล้ำลึกลงในหมัดของเขา พวกเขายังใช้ความแข็งแกร่งอันล้ำลึกของอาณาจักรหลิงเสวียนเท่านั้น และหมัดของพวกเขาก็ปะทะกันอย่างหนัก บูม มีเสียงดังและอิฐหินใต้เท้าของคนสองคนก็ระเบิดทันที ปะทะกันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ สำหรับการเคลื่อนไหวนี้ทั้งคู่ใช้ความแข็งแกร่งอันลึกซึ้งของตนเอง ใช่พวกเขาไม่ได้ใช้ทักษะที่ลึกซึ้งเลย นี่คือการต่อสู้ที่น่าตื่นเต้นที่สุดสำหรับผู้ฝึกฝนที่ลึกซึ้ง สาวกของตระกูลทั้งเฝ้าดูมันด้วยความอร่อย ทุกคนต่างกังวลเกี่ยวกับทั้งสองคน อย่างไรก็ตามมีเสียงคลิกจากหมัดของทังเฟราวกับว่ามันกำลังจะแตกสลาย ร่างกายของทังเฟอ่อนลงและเขาก็คุกเข่าลงครึ่งหนึ่งกับพื้น มือซ้ายของเขาไร้ประโยชน์ จีโยพูดเบาๆ มันจบแล้วคุณแพ้แล้ว ทังเฟยหลับตาอย่างไม่เต็มใจ ถูกต้องฉันแพ้แล้ว จีโยโยนขวดยาให้เขา ฉันจะไม่ดูถูกคุณเพียงเพราะอาณาจักรของคุณต่ำกว่าของฉัน ทุกคนมีอาณาจักรของตัวเองดังนั้นคุณต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างเท่าเทียมกันในอนาคต หลังจากพูดสิ่งนี้คนที่อยู่ข้างๆเขายืนขึ้นและพูดอย่างสงบว่า นายน้อยฉันไม่รู้ว่าจะพูดกับคุณอย่างไร จีโยรายงานชื่อของเขา ทังหมิงหยวนพูดว่าพี่ชายฉันจะพาเพื่อนไปหาอาจารย์ก่อน แต่เมื่อเขาจากไปทังหมิงหยวนก็หันศีรษะของเขาชี้ไปที่จมูกของเขาแล้วพูดว่าสักวันหนึ่งฉันจะเอาชนะคุณด้วยมือของฉันเอง ทังเฟยก้มศีรษะลงอย่างรู้สึกผิด จียูติดตามทังมิงหยวนเข้าไปในห้องโถงด้านข้าง ชายชราอายุประมาณ200ปีก็ออกมาจากที่นั่น แม้ว่าเขาจะอายุมากกว่า200ปี แต่เขาก็ยังดูเหมือนชายวัยกลางคน เมื่อเขาเห็นทังมิงหยวนเขาก็ขมวดคิ้ว คุณเป็นใครกล้าเข้าไปในห้องโถงตระกูลถังของเราเหรอ ทังมิงหยวนยิ้มอย่างช่วยไม่ได้เขาไม่ได้เจอเขามา 2-3 ปีแล้ว และชายชราก็ไม่รู้จักเขาอีกต่อไป บทที่ 621 สถาบันลม ทังหมิงหยวนคุกเข่าลงบนพื้นโดยตรง ทังหมิงหยวนลูกชายของฉันได้พบกับพ่อของเขาแล้ว ทันใดนั้นชายชราก็ตระหนักได้ว่า โอ้นี่คือหยวนเอ๋อลุกขึ้นฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นพ่อคนมา 2-3 ปีแล้ว และตอนนี้คุณโตขึ้นมากแล้ว เขาเดินไปหาจียูและลูกเคราของเขา พูดกับจียู คุณเป็นลูกคนไหนของฉัน ขณะที่จียูและทังมิงหยวนกำลังจะคุยกันชายชราก็โบกมือ อย่าพูดให้ฉันทายสิหล่อมากคุณอายุ 19 หรือเปล่า จีโยไอแห้งๆ ไม่เด็กและหล่อมากโอ้ 23 นั่นเธอเหรอพ่อคิดถึงเธอ ขณะที่เขาพูดอย่างนั้นชายชราก็อยากจะกอดจียูทั้งน้ำตา ทั้งหมิงหยวนดึงชายชราออกไปด้วยความลำบากใจ และพูดด้วยรอยยิ้มเบี้ยวอย่างช่วยไม่ได้ว่า พ่อนี่คือเพื่อนของฉัน โอ้ ฉันขอโทษจริงๆ ชายชราแก่แล้วและบางครั้งเขาก็จำคนไม่ได้ชัดเจน ฉันเลยให้ของขวัญทักทายสักหน่อย ชายชราหยิบหินออกมาจากแหวนที่ยึดไว้ หินนั้นแวววาวโดยไม่คาดคิดเมื่อชายชราเคลื่อนไหวมันเป็นหินล้ำลึกระดับสูง เขาพูดเบาๆ คุณสองคนวางแผนที่จะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ทั้งหมิงหยวนพูดตรงๆ ท่านพ่อพี่ชายคนนี้มาที่นี่เพื่อหาสถานที่ที่เย็นมาก ข้าสงสัยว่าท่านเคยได้ยินเรื่องนี้หรือไม่ ชายชราตกอยู่ในห้วงความคิดสถานที่อันหนาวเย็นอย่างยิ่ง ฉันจำได้ในเมืองเทียนหยวนมีสถานที่ที่เรียกว่าสถาบันลมอาจมีบันทึกอยู่ในห้องสมุดอยู่ข้างใน คุณสามารถไปที่นั่นและดูมันได้ จีโยยืนขึ้นประสานมือแล้วพูดว่า ขอบคุณนะผู้เฒ่า ไม่เป็นไรถ้าไม่อยากค้างคืนนี้กินข้าวพรุ่งนี้ก็ออกเดินทางได้เลย มีอาหารอยู่จีโยวางแผนจะกลับไปโทรหาเสี่ยวกู ผู้หญิงคนนี้ไม่มีร้านอาหารดีๆบนถนนมาครึ่งเดือนแล้วเธอคงอิ่มไปนานแล้ว ทั้งหมิงหยวนเห็นความคิดของจีโย พี่จียังเช้าอยู่ทำไมไม่ไปช้อปปิ้งในเมืองมากกว่านี้ เรามีสถานที่ดีๆมากมายในเมืองเทียนเปียน จีโยยิ้มเบาๆ ตกลง หลังจากพูดแบบนี้จีโยก็ลุกขึ้นยืนและมีคน10คนก็รีบเข้ามา ทางเฟเดินเป็นคนสุดท้าย พี่ชายอย่าไปนะจียูนั้นเก่งจริงๆ และคุณต้องไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา คนที่เดินอยู่ข้างหน้าพูดอย่างเหยียดหยาม นั่นหมายความว่าระดับของคุณต่ำ ถ้าคุณวางมันไว้ในมือของฉันเขาจะเป็นจาน ทันทีที่พวกเขาก้าวเข้าไปในห้องโถงใหญ่ คน10คนก็โค้งคำนับชายชราพร้อมกัน ฉันเจอพ่อแล้ว หลังจากนั้นผู้นำมองไปที่จียูและจียูก็มองไปในทิศทางของเขาเพียงเพื่อจะเห็นว่าเขามีรูปร่างใหญ่โต และมีกลิ่นอายของความแข็งแกร่งอันทรงพลังในออร่าของเขา นอกจากนี้ยังมีออร่าผีอันละเอียดอ่อน มันควรจะเป็นสัตว์ลึกลับด้วย ฉันชื่อถังดาฉันได้พบกับนายน้อยจีโยแล้ว ในห้องโถงมีเพียง3คนนอกเหนือจากพ่อของเขาและทางมิงหยวนแล้วชายหนุ่มคนนี้ก็เหลือเพียงคนเดียว แม้ว่าเขาจะอายุเท่าจียูแต่ก็ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าเขาสามารถเอาชนะน้องชายคนที่10ได้ แต่หลังจากมองจียูหลายครั้งแล้วทั้งคู่ก็หายใจเข้าลึกๆ ถ้าเด็กคนนี้ได้รับการพัฒนาเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหน จีโยก้าวไปข้างหน้าแล้วพูดอย่างราบเรียบ ฉันเจอคุณถังแล้ว หลังจากจบคำพูดเหล่านี้ทังดาก็พูดว่า ยังมาสเตอร์จีฉันได้ยินมาว่าคุณแข็งแกร่งแต่ฉันก็เบื่อเหมือนกันฉันสงสัยว่าฉันจะแข่งขันกับคุณได้ไหม ทั้งหมิงหยวนยืนขึ้น พี่ชายคุณกำลังทำอะไรอยู่นี่คือเพื่อนของฉัน ทังดาเหลือบมองถังหมิงหยวนดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัย คุณคือใคร ทางมิงหยวนดูเหมือนจะมีฝูงกาบินอยู่เหนือหัวของเขา ถ้าเขาไม่ได้สวมเสื้อผ้าของตระกูลทางบางทีทางดาคนนี้จำเขาไม่ได้หรือจียูคือจียู เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ใบหน้าของเขาก็น่าเกลียดมาก เขาพูดอย่างไม่แยแส พี่ชายฉันเองคุณจะลืมน้องชาย30ที่ฉลาดน่ารักและกล้าหาญของคุณได้อย่างไร ทั้งดาตบหัวแล้วหัวเราะเสียงดัง ทั้งหมดเป็นความผิดของพี่ชายฉัน ฉันไม่สนใจน้องชายมากนักในช่วงเวลาปกติ เมื่อฉันมีเวลาพี่ชายของฉันกำลังสอนคุณเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ เขาตบทั้งหมิงหยวนบนไหล่ จีโย่เหลือบมองผู้คนที่อยู่ข้างหลังเขา พวกเขาคงมีความคิดแบบเดียวกับพี่ถังใช่ไหม ถังดายิ้มอย่างเชื่องช้า พวกเขาทุกคนได้ยินมาว่าคุณเอาชนะน้องชายคนที่10ของเราได้ และพวกเขาก็อยากรู้เกี่ยวกับคุณในทุกๆด้านดังนั้นพวกเขาจึงมารวมตัวกันเพื่อค้นหา ถ้านายน้อยไม่ชอบงั้นมาเล่นด้วยกันไหม จีโยยิ้มเบาๆ แต่ฉันยังมีสิ่งที่ต้องทำทีหลัง ถ้าไม่เรามาทำด้วยกันเถอะ มุมปากของถังดากระตุกอย่างต่อเนื่อง ผู้ชายคนนี้ประเมินสมาชิกของตระกูลทางต่ำเกินไปจริงๆ เขากล้าพูดแบบนั้น ถังดาพูดอย่างจริงจัง ถ้าคุณคิดว่ามันไม่ยุติธรรมตระกูลถังก็มียาอายุวัฒนะเพื่อฟื้นฟูความแข็งแกร่งอันล้ำลึกของฉัน ซึ่งคุณสามารถนำมาใช้เพื่อการบริโภคได้ไม่จำกัด แต่คุณต้องไม่พูดแบบนั้นอีก จีโยยิ้มเล็กน้อย นายน้อยถังเข้าใจผิดเราไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันและฉันก็ไม่อยากทำร้ายคุณเช่นกัน คำพูดเหล่านี้เหมือนกับการตบหน้าเขาอย่างต่อเนื่อง เมื่อได้ยินสิ่งนี้ถังดาก็รู้สึกตื่นเต้นมาก เจ้าหนูถ้าเป็นเช่นนั้นอย่าโทษพวกเราที่ไม่แสดงความเมตตาในภายหลัง ทาง SHI ถอนหายใจอย่างไม่พอใจแต่เขาไม่ยอมต่อสู้กับจียูอีกต่อไป จีโยและพวกเขาทั้ง 9 คนมาที่ลานด้านนอกห้องโถงใหญ่ ครอบครัวที่ร่ำรวยนี้สมควรได้รับการเรียกว่าครอบครัวที่ร่ำรวย และมีสนามกีฬาขนาดใหญ่อยู่ด้านนอกห้องโถงใหญ่ พวกเขายืนอยู่บนวงแหวน ในเวลาเดียวกันเขาก็ยกมือให้จียูแล้วพูดว่าท่านหลอดโปรดให้ความกระจ่างแก่ฉันด้วย10 คนเริ่มต้นพร้อมกันและในเวลาเดียวกันก็มีเด็กหญิงตัวเล็กๆออกมาชายชราถังจำเด็กหญิงตัวเล็กๆได้อย่างรวดเร็วเสี่ยวเอ้อจิ๋วทำไมคุณถึงมาที่นี่ เด็กหญิงตัวเล็กๆปิดปากแล้วพูดว่าพ่อฉันพูดไปหลายครั้งแล้วฉันชื่อ29ฉันชื่อถังหยาเรียกฉันว่าเซียวหยาก็ได้ 555ชายชราถังตบหัวเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแล้วถังหยาก็จับมือเธอแต่ดูเหมือนเธอจะสนุกสนานพ่อฉันพูดไปหลายครั้งแล้วอย่าจับหัวฉันอย่างไม่ใส่ใจฉันจะสูงไม่อยู่ คุณเป็นผู้หญิงของฉันฉันสามารถสัมผัสคุณได้มากเท่าที่ฉันชอบ พ่อรู้วิธีรังแกฉันพี่ชายพวกเขากำลังทำอะไรอยู่พี่ชายของคุณและเพื่อนน้องชายของคุณทะเลาะกันถ้าคุณเข้าไปดูได้ ถังหยาเดินไปที่ด้านข้างของวงแหวนด้วยความสนใจอย่างมาก ดูจบก็เห็นหน้าจียูพระเจ้าทำไมโลกนี้ถึงมีผู้ชายหน้าตาดีขนาดนี้ทังยา เติบโตมาในครอบครัวนี้มาตั้งแต่เด็กผู้ชายที่ฉันเห็นล้วนตัวใหญ่และหนา3ตัวและฉันไม่เคยเห็นจียูเป็นแบบนี้มาก่อน บทที่622ร่างกายของสัตว์ร้ายที่ลึกซึ้ง สมาชิกทั้ง9คนของตระกูลถังมองหน้ากันเหนือกว่าทุกคนเตรียมพร้อมและจากปากของทาง SHI เขาพบว่าร่างกายของจียูนั้นสูงมาก ดังนั้นทุกคนจึงไม่ได้ตั้งใจที่จะรักษาความแข็งแกร่งไว้ พวกมันก็บินขึ้นไปพร้อมๆกัน4คนอยู่ในรูปของสัตว์ร้ายลึกลับคนแรกที่บินผ่านคือทางลิวซึ่งใช้สัตว์ลึกลับที่มีลักษณะคล้ายงูเป็นวิญญาณสัตว์ร้ายของเขา เขากลายเป็นงูยาวทันทีดูเหมือนว่าตระกูลทังจะอยู่ในตระกูลนี้ทั้งหมดและพวกเขาก็ค้นคว้าเกี่ยวกับสัตว์ลึกลับอย่างละเอียดถี่ถ้วนด้วยทักษะนี้พวกเขามีความแข็งแกร่งเพียงเพื่อดูหมัดอันหนักหน่วงของทังลิว จียูก้าวไปข้างหน้าและดาบรองสุนัขยักษ์ในมือของเขาพันรอบร่างของทังลิวเหมือนงูยาวดวงตาของทังหลิวเบิกกว้างราวกับว่าเขาไม่อยากจะเชื่อสิ่งที่เห็นตรงหน้า เขาบินขึ้นไปทันทีและพูดอย่างใจเย็นกับจียูต่อหน้าเขานายน้อยเก่งจริงๆอย่างไรก็ตามตอนนี้นายน้อยไม่มีสมบัติเป็นของตัวเองแล้วเขาจะปฏิบัติต่อฉันได้อย่างไร หลังจากพูดแบบนี้ทังดาก็มาหาจียูแล้วตบมือหมีการเคลื่อนไหวนี้ดูเหมือนจะบรรจุความแข็งแกร่งทั้งหมดของทังดาจีโยรู้ดีว่าอีกฝ่ายรู้ความแข็งแกร่งของตัวเองแล้วเขาจึงกระโดดขึ้นมาโดยไม่ลังเล เขายืนอยู่บนไหล่ของเขาขมวดคิ้วอุ้งเท้าของหมีตกลงบนพื้นและทั้งเวทีก็จมลงในหลุมขนาดใหญ่ ทันทีที่จียูออกแรงที่ขาของเขาทังดาก็รู้สึกถึงพลังมหาศาลที่กดลงบนไหล่ของเขาทันทีเพราะเขาถูกวิญญาณของเซี่ยงเอ็กโอนบีสครอบงำอยู่บนร่างกายของเขา โดยไม่คาดคิดชั่วขณะหนึ่งโดยไม่มีการขัดขืนใดๆเขาก็จมลงสู่พื้นโดยตรง จีโยบินขึ้นไปและคนอื่นๆต่างก็ใช้ทักษะอันลึกซึ้งของตนเอง ทักษะอันลึกซึ้งของสีต่างๆพุ่งไปข้างหน้า น้องชายเพื่อน30มาเลย เมื่อทางยาเทียจียูคนที่เหลืออีก8คนเดาว่าบางทีน้องสาวของพวกเขาอาจจะชอบเด็กคนนี้ แต่ตอนนี้พวกเขาใช้กำลังหมดแล้วและไม่มีทางที่จะหยุดได้ ไม่เช่นนั้นพวกเขาก็จะหยุดเช่นกัน ต้องเผชิญกับการตอบโต้ครั้งใหญ่ พวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลดการปล่อยพลังงานอันล้ำลึกอย่างต่อเนื่อง แต่พวกเขาทั้งหมดปะทะกันและถึงแม้ว่าทักษะลึกลับจะแพร่กระจายไปยังสถานที่ใกล้เคียง แต่จียูก็กระโดดขึ้นทางดาก็ลุกขึ้นยืนจียูพูดไม่ดีถ้าเขาหลบการโจมตีของพวกเขาได้ ด้วยความแข็งแกร่งของทางดาไม่มีทางอย่างแน่นอนความเป็นไปได้ที่จะหลบหลีกการโจมตีนี้ ทางยาเห็นฉากนี้ด้วยและผู้คนรอบตัวเธอก็ยกมือขึ้นด้วยความประหลาดใจ ดวงตาเบิกกว้าง พี่ชายวิ่ง ทุกคนตะโกนพร้อมกัน จากปลายนิ้วของจียูลมกรดก็ปรากฏขึ้น ดาบลม ติงโฮสใช้ดาบลมและได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 แม้ว่าใบพัดลมที่อยู่รอบๆจะไม่รุนแรงมากนักแต่พายุเฮอริเคนของจียูก็แข็งแกร่งพอที่จะพัดพี่น้องทางเหล่านั้นออกไปในอากาศ ยกเว้นทางดาครอบครัวทางที่เหลือก็บินลงไปที่วงแหวนแม้แต่ทางเซี่ยวย่าก็ได้รับผลกระทบจากลมและบินออกไปข้างหลัง จีโยเห็นเด็กผู้หญิงคนนั้นซึ่งอายุเพียง16 ปีเท่านั้น พลังอันล้ำลึกจะไปได้ไกลแค่ไหน ร่างนั้นเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว ติงเจ้าบ้านใช้ป่ามืดและได้รับค่าประสบการณ์1ดอกจัน999 เขาบินไปหาเด็กแล้วกอดเขาไว้ในอ้อมแขน ทั้งสองอยู่ในอากาศโดยหันหน้าเข้าหากัน ภายใต้อิทธิพลของลมใบไม้ที่อยู่รอบๆพวกเขาร่วงหล่นซึ่งสวยงามราวกับม้วนภาพ ภายใต้การคุ้มครองของจียูทั้งสองก็ล้มลงกับพื้นพร้อมกัน เซียวหยานอนอยู่ในอ้อมกอดของจียูและจียูก็ดึงเธอขึ้นมาแล้วพูดเบาๆว่าคุณโอเคไหม จีโยถามด้วยความเป็นห่วง เมื่อได้ยินสิ่งนี้ในหูของทางเซียวย่าเธอก็รู้สึกอบอุ่นในใจดูเหมือนว่าการเลือกของเธอนั้นถูกต้อง พี่ชายคนนี้มีพลังมากจริงๆ ทางดาและนายน้อยของตระกูลทางยิ้มเบี้ยวอย่างช่วยไม่ได้ ดูเหมือนวิทยาลัยสตรีจะไม่อยากอยู่ต่อจริงๆ พวกเขามองหน้ากันและหัวเราะ ทางดาพูดอย่างจริงจังและพูดกับจียูด้วยความเคารพ ขอบคุณที่ช่วยชีวิตฉันนายท่าน ทาง SHI ถามจียูด้วยความสับสน พี่ชายพี่จีมีพลังจริงๆ แต่ทำไมคุณถึงสุภาพกับเขาขนาดนี้ ทางดาพูดอย่างเหยียดหยาม คุณไม่เข้าใจเรื่องนี้ใช่ไหม คุณชายจีคุณหลบการเคลื่อนไหวได้ในตอนนี้ แต่คุณชายจีคุณผลักฉันลงไปที่ด้านล่างของสังเวียนด้วยทักษะที่ลึกซึ้ง แม้ว่าฉันจะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่บนสังเวียนในท้ายที่สุด แต่ฉันก็ยอมจำนนในการแข่งขันครั้งนี้ หลังจากพูดสิ่งนี้ทันใดนั้นทุกคนก็ตระหนักได้เขาจึงออกมาและพูดกับจียูอย่างช้าๆ ขอบคุณคุณจียูที่ช่วยพี่ชายของเราไว้ หลังจากที่พวกเขาแสดงความเคารพแล้ว จีโยก็พูดเบาๆว่าไม่เป็นไรคุณช่วยเตรียมอาหารคืนนี้เพิ่มได้ไหม ทุกคนมองหน้ากันเป็นไปได้ไหมว่านายน้อยคนนี้มีความอยากอาหารมาก ผู้ฝึกตนลึกลับส่วนใหญ่มุ่งเน้นไปที่การฝึกร่างกาย และเป็นเรื่องปกติที่จะใช้พลังงานมาก แล้วคืนนี้ฉันจะดื่มดีๆกับคุณ จีโยพูดเบาๆ ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ภรรยาคนหนึ่งของฉันกินได้ค่อนข้างดี โดยเฉพาะเนื้อสัตว์ ทางเซี่ยวย่าผงะเล็กน้อยเขามีภรรยาแล้ว หลังจากที่จีโยจากไปก่อนที่เธอจะทันได้โต้ตอบพี่ชายหลายคนก็เข้ามาข้างหน้าและพูดกับน้องสาวคนเล็กของพวกเขาว่าพี่สาวไม่ว่าคุณจะลืมเขาไปหรือคุณจะทำได้แค่ยอมรับเขาและภรรยาของเขาอย่างเชื่อฟังเท่านั้น ข้อเท็จจริงข้อนี้ ทางเซี่ยวย่าถอนหายใจ เมื่อมองไปที่ร่างที่จากไปของจีโย จีโยกลับไปที่โรงแรมอุ้มเสี่ยวกู่ขึ้นมาและกระซิบอะไรบางอย่างกับเสี่ยวกู่ เสี่ยวกู่เริ่มตื่นเต้นขึ้นมาทันที พวกเขาเดินไปที่ถนนเพียงเพื่อดูร้านค้าจำนวนนับไม่ถ้วนที่ขายของบนถนน ห้องเก็บเสื้อผ้าที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนรีบเข้ามา หนึ่งในนั้นพูดว่า มานี่มานี่กระโปรงนางฟ้าแขนกว้างผ่านไปอย่าพลาด นอกจากการกินแล้วสิ่งที่เสี่ยวกู่ชอบมากที่สุดก็คือเสื้อผ้า เธอจับมือของจียู พี่ชายพี่ชายเข้าไปดูสิ จีโยก็เต็มใจที่จะพาเธอออกไปดูโลก เขาเดินเข้าไปในร้านพร้อมกับเสี่ยวกู่ และพูดเบาๆว่า ถ้าคุณชอบอะไรก็ไปดูสิ เสี่ยวกู่ตกหลุมรักชุดนางฟ้าพลิ้วไหวแขนกว้างที่กำลังประมูลอยู่ทันที เธอชี้ไปที่เสื้อคลุมสีเหลืองแล้วพูดว่า พี่ชายฉันต้องการสิ่งนั้น จีโยยิ้มเล็กน้อย ตกลง ขณะที่ทั้งสองกำลังจะเข้าไปในร้านประมูล ทันใดนั้นคนรับใช้หนุ่มสองคนก็เดินเข้ามา พวกเขายื่นมือออกหยุดจีโยและทั้งสองคนและพูดด้วยความดูถูก สถานที่นี้คืออะไรไปเดินเล่นกันเถอะ บทที่ 623 ไม่จำเป็น ที่ของเราเป็นร้านค้าระดับไฮเอนด์หากคุณไม่ใช่ VIP ก็อย่าคิดที่จะเข้าไป จีโยถามว่าแล้วฉันจะเป็นแขกผู้มีเกียรติของคุณได้อย่างไร เมื่อได้ยินคำถามของจียูคนรับใช้คนหนึ่งกล่าวว่าง่ายมากเพียงสมัครเป็นสมาชิกอาวุโสของเรา แต่ต้องใช้หินล้ำลึกคุณภาพต่ำ10ก้อน ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่คนธรรมดาจะหยิบออกมาได้ ดังนั้นมันเป็นอย่างนั้น จีโยหยิบถุงออกจากแขนของเขาแล้วโยนมันไปที่มือของคู่ต่อสู้ อีกฝ่ายเปิดถุงออกเพียงเพื่อดูว่ามีหินล้ำลึกระดับต่ำอยู่10ก้อนอยู่ข้างใน นี่คือสิ่งที่มีเพียงผู้ฝึกยุทธที่ลึกซึ้งเท่านั้นที่สามารถมีได้ หากคนธรรมดาอยากได้ต้องแลก100,000เหรียญทอง1อัน หากคุณต้องการแลกเปลี่ยนหินล้ำลึกระดับกลาง คุณต้องนำหินล้ำลึกระดับต่ำออกมา100,000อันซึ่งเป็นราคาที่ไม่อาจจินตนาการได้จริงๆ แขกได้โปรด คนรับใช้ทั้งสองราวกับว่าพวกเขาเป็นคนละคนยินดีต้อนรับจียูและเซี่ยวกูอย่างมีความสุขให้เข้ามาและจัดสถานที่ที่ดีสำหรับพวกเขา ผ่านไปสักพักเด็กหญิงอีกสองคนก็หยิบจานซึ่งมีอาหารอยู่ออกมา มีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ตะโกนเสียงดัง เอาละตอนนี้เรากำลังเริ่มประมูลชุดนางฟ้าพลิ้วไหวแขนกว้าง ราคาที่ขอครั้งแรกคือหินล้ำลึกคุณภาพต่ำ100,000ก้อน ผู้ชายที่ดูเหมือนขุนนางก็ลุกขึ้นยืน หินล้ำลึกคุณภาพต่ำ500,000ก้อน ดี ชายหนุ่มคนนี้ขอราคา500,000หยวนใครจะขอราคาอีกล่ะ จีโยยกมือขึ้นแล้วพูดอย่างเรียบๆ1 ล้านศิลาล้ำลึก อะไร ทุกคนหันไปมองที่ด้านข้างของจียูนอกจากขุนนางแล้วยังมีเด็กสาวรูปหล่อคนหนึ่งแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเธอจะไม่ดีเท่าของเซี่ยวกูแต่ยอดเขาคู่ที่อยู่ตรงหน้าเธอกำลังจะระเบิดร่างของเธอกระโปรงยาวก็ธรรมดา ให้ทุกคนกลืนน้ำลายเต็มปาก แต่นี่ไม่ใช่ส่วนที่ยอมรับไม่ได้มากที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อหญิงสาวบิดตัวของเธอ ยอดเขาแฝดก็สั่นอยู่ตลอดเวลาผู้ชายทุกคนที่อยู่ตรงนั้นยกเว้นจีโยตะลึง อาจารย์ฉันต้องการกระโปรงตัวนั้น แต่คุณไม่อยากให้ฉันใส่กระโปรงตัวนั้นตอนกลางคืน หลังจากนั้นทันทีเธอกระซิบ2-3ครั้งข้างหูของนายน้อยผู้สูงศักดิ์ นายน้อยผู้สูงศักดิ์จะทนมันต่อไปได้อย่างไร และเขาพูดว่าหินล้ำลึก1 ล้านก้อน ทุกคนระเบิดเสียงหัวเราะออกมา ศิลาล้ำลึก1 ล้านก้อนนายน้อยได้จ่ายราคาไปแล้วที่นี่ ฉันยังพูดไม่จบสิ่งที่ฉันให้ไปคือหินล้ำลึกระดับกลาง1 ล้านก้อน หลังจากที่พวกเขาพูดจบจีโย่ก็พูดว่าถ้าอย่างนั้นฉันจะให้หินล้ำลึก1 ล้านก้อนแก่คุณ เป็นไปได้หรือเปล่า ทุกคนที่อยู่ณที่นั้นตัวสั่นเป็นไปได้ไหมว่าสิ่งที่จีโยพูดนั้นเป็นหินล้ำลึกระดับสูง มีหินล้ำลึกระดับสูงทั้งหมด1 ล้านก้อน แค่ซื้อชุดนางฟ้าพลิ้วไหวแขนสั้นตัวเล็กนี้ มันก็จะยุ่งยากเกินไปแล้วใช่ไหม ทุกคนประหลาดใจ ในเวลานี้จีโยพูดอีกครั้ง โดยธรรมชาติแล้วมันเป็นหินล้ำลึกระดับสูง ล้อเล่นนะจียูเป็นเจ้าของเส้นเลือดแร่จำนวนนับไม่ถ้วนในบรรดา7อาณาจักร หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้ทุกคนก็อ้าปากค้าง สาวงามหน้าอกใหญ่ยังคงบิดตัวของเธอ คุณจะไม่ซื้อให้ฉันเหรอ ที่นี่หินล้ำลึกระดับสูง1 ล้านก้อน นี่คือ3 ใน 5ของทรัพย์สินของครอบครัวของเขา ดังนั้นเขาจะขอราคาลงต่อไปได้อย่างไร แต่ตอนนี้หากไม่ขึ้นราคาสมบัตินี้จะไหลไปอยู่ในมือของคนอื่นอีกครั้ง เขากลอกตา หอวังทรงคนต่อไปของฉันฉันไม่รู้ว่าจะไม่มีใครในเมืองเทียนเปียนที่ไม่รู้จักฉันหรือเปล่า ขวา หลังจากได้ยินประโยคนี้ทุกคนก็มองดูกันและพูดอย่างเฉยเมย ฉันกำลังประมูลหินล้ำลึกระดับสูงจำนวน 1.5 ล้านก้อน แต่ถ้าเขาต้องการเสนอราคาเขาจะต้องแสดงหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าเขามีสิทธิประมูล ความแข็งแกร่ง ลูกชายคนนี้แปลกมากฉันเกรงว่าเขาจะไม่ได้มาจากเมืองเทียนเปียนของเรา คือให้เขาเป็นพยานถ้าเราได้เสื้อผ้าแล้วไม่มีเงินจะทำยังไง ทุกคนพูดคุยกันและผู้ประมูลก็รู้สึกว่านี่สมเหตุสมผลมาก ดังนั้นเขาจึงพูดว่าขออภัยท่านเราต้องตรวจสอบ ไม่จำเป็น จีโยยิ้มจางๆสิ่งที่ผลักดันราคาให้สูงขึ้นและถอยกลับ วิธีการแบบนี้ไม่ได้อยู่ในใจของจีโย เขาหยิบถุงออกมาแล้วโยนมันออกไป ทั้งหมดที่ฉันเห็นคือถุงที่ปรากฏอยู่ในมือของผู้ประมูล เขาเปิดถุงเพื่อดูและสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็เข้าไปในถุง เพียงเพื่อดูหินล้ำลึกระดับสูงเต็ม3 ล้านก้อน เขากลับมาอยู่กับตัวเองและพูดเบาๆ ความแข็งแกร่งของนายน้อยคนนี้ ฉันคิดว่าหลังจากผ่านไปแล้วคุณจะมีพลังในการเสนอราคาได้อย่างแน่นอน เป็นไปไม่ได้ถุงเล็กๆแบบนี้จะบรรจุหินล้ำลึกนับล้านได้อย่างไร ถูกต้องกระเป๋าใบนี้เล็กเกินไปใช่ไหม ทุกคนพูดคุยกันและในเวลานี้เขาพูดว่ากล้านี่คือร้านประมูลเวนเซียนคุณกล้าไม่เชื่อสิ่งที่ชายชราพูดได้อย่างไร เสียงของเขายังคงมีความแข็งแกร่งอย่างลึกซึ้ง และทันใดนั้นในขณะนี้ร่างของเขาก็แพร่กระจายไปทั่วทั้งโรงประมูล เขาพูดเบาๆ ฉันไม่รู้ว่านายน้อยต้องการขอมากแค่ไหน จีโยเหยียด2 นิ้วออกโดยตรง หินล้ำลึกระดับสูง2 ล้านก้อน หลังจากตะโกนประโยคนี้พวกเขาก็มองหน้ากันนายน้อยของครอบครัวคุณโกรธมากจนพูดไม่ออก เขาชี้ไปที่จีโยแล้วพูดว่าคุณคุณคุณ หลังจากเรียกคุณ3 คำแล้วจีโยก็พูดเบาๆ แล้วคุณยังถามราคาอยู่ไหม สาวสวยที่อยู่ถัดจากลูกชายของคุณตะคอกอย่างเย็นชา คุณยังถามราคาอยู่หรือเปล่า โทรถามราคาคุณรู้ไหมว่าหินวิญญาณคุณภาพสูง2 ล้านหมายถึงอะไร มันสามารถทำให้ครอบครัวธรรมดาเข้าสู่ครอบครัวชั้นหนึ่งได้โดยตรง หลังจากสูดจมูกอย่างเย็นชาเขาก็สลัดผู้หญิงที่อยู่ข้างๆออกไป นางสารเลวคุณมีค่าเงินมากขนาดนั้นเลยเหรอ หลังจากตะโกนประโยคนี้จีโยก็หันกลับมาถ้าเป็นเช่นนั้นชุดนั้นเป็นของฉันใช่ไหม อย่างไรก็ตามผู้ประมูลพยักหน้าจีโยชี้และในทันใดนั้นชุดก็ปรากฏบนร่างของเสี่ยวกู ผู้ประมูลสูดลมหายใจเข้าลึกๆเทคนิคของจียูนั้นช่างเหลือเชื่อจริงๆเขามีความแข็งแกร่งอันทรงพลังเช่นนี้ได้อย่างไร สถานที่นัดพบของพวกเขาได้รับการคุ้มครองโดยการก่อตัว อะไรก็ได้แต่จีโยที่อยู่ตรงหน้าเขาแค่ยื่นมือออกมา เขาถอดเสื้อผ้าออกและหลังจากที่เสื้อผ้าบนร่างของเสี่ยวกูถูกเปลี่ยนเป็นกระโปรงนางฟ้าแขนกว้าง ทัศนคติทางจิตของเธอก็เปลี่ยนไป เธอพูดกับจีโยอย่างมีความสุข พี่ชายคุณคิดว่าฉันดูดีไหม บทที่ 24 จีโยแตะหัวของเสี่ยวกู กระดูกเล็กๆ ของเราน่ารักที่สุด เสี่ยวกูยิ้มหันกลับมาที่เดิมและจีโยวอก็พาเธอกลับไปหาตระกูลถัง พี่น้องของตระกูลถังเห็นว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังจียูนั้นสวยมาก พวกเขาต่างชื่นชมจียูว่าเป็นผู้หญิงที่โชคดี จีโยหัวเราะเสียงดังผู้เฒ่าแห่งตระกูลถังขอให้ใครสักคนจัดโต๊ะอาหารรสเลิศ จากนั้นทุกคนก็นอนลงบนโต๊ะและเริ่มทานอาหาร ขาไก่ทั้งหมดถูกกินสะอาดในพริบตา ทุกคนจ้องมองตากว้างขณะที่เสี่ยวกูกินไม้ตีกลองเข้าไปในท้องของพวกเขาทีละคน ทางยามองไปที่เสี่ยวกูเธอดูไม่เหมือนผู้หญิงเลยแม้แต่น้อย ถ้าพี่จียูชอบเขาก็ควรจะชอบตัวเองด้วย ในขณะนี้ถังหยาหยิบเนื้อสันในหมูเปรี้ยวหวานขึ้นมาแล้วนั่งข้างจีโย พี่จีบ่ายวันนี้คุณเหนื่อยจากการทะเลาะกับพวกพี่แล้ว มากินอะไรเติมพลังให้ร่างกายกันดีกว่า จีโยฮัมเพลงและกัดเนื้อสันในหมูรสหวานนอมเปรี้ยวลงไป พี่น้องตระกูลถังมองดูฉากนี้ทีละคน น้องสาวที่คอยครอบงำตามปกตินี้จะมีด้านที่อ่อนโยนเช่นนี้ได้อย่างไร ทันใดนั้นความอิจฉาที่พวกเขามีต่อจียูก็ถึงจุดสูงสุด จีโยพูดเบาๆ ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณนะซิสเตอร์ยา ในขณะที่ตระกูลทังกำลังรับประทานอาหารจู่ๆก็มีคนรับใช้สองสามคนเดินเข้ามา พวกเขาจับมือกันและพูดกับคนที่นั่ง ท่านผู้เฒ่ามีคนสองสามคนจากตระกูลซูอยู่ข้างนอกประตู และพวกเขาบอกว่าพวกเขาต้องการให้คุณมอบถังหมิงหยวน หลังจากพูดแบบนี้ทุกคนก็เดินเข้ามาทีละคนแต่ละคนถือมีดยาวอยู่ในมือ ผู้นำเป็นชายชราอายุมากกว่า200 ปี ฉันเห็นเขาตะโกนด้วยความโกรธ ถังถังออกมาหาฉันตระกูลถังของคุณมีความสามารถมาก คุณฆ่าหลานชายอันล้ำค่าของฉันและแม้แต่แก้ไขผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลถังของเราด้วยซ้ำ หลังจากตะโกนประโยคนี้หลายคนก็วิ่งออกไปข้างหน้าเขาและทุกคนก็หยิบดาบยาวออกจากแขนของพวกเขา ยามลับของตระกูลทังก็เตรียมพร้อมเช่นกัน ถังถังเดินออกไปพร้อมกับลูกชายหลายคนของเขา ทำไมตระกูล SHI ไม่สามารถควบคุมลูกชายของพวกเขาด้วยตัวเองได้ ดังนั้นพวกเขาจึงยังต้องการสร้างปัญหาให้กับครอบครัวของคนอื่น เมื่อได้ยินสิ่งนี้เขาก็โกรธมากจนตะคอกใส่จียูอย่างเย็นชา เจ้าหนูตัวเหม็นฉันคิดว่าคุณกำลังหาที่ตาย ผู้อาวุโสที่หลี่เดินกระโผลกกระเพลกไปข้างหน้าและกระซิบบางอย่างกับชายที่อยู่ข้างๆเขา อะไร เจ้าหนูคุณคือคนที่ฆ่าหลานชายของฉันใช่ไหม ทางกล่าวว่าผู้เฒ่าที่ฉันคิดว่าคุณเพิกเฉยต่อการดำรงอยู่ของฉันใช่ไหม พึ่งฉันเป็นปรมาจารย์ในระดับที่สองของขอบเขตลึกซึ้งของมนุษย์แล้ว คุณอยากเป็นศัตรูของฉันเพียงเพราะคุณเพิ่งก้าวเข้าสู่ขอบเขตลึกล้ำของมนุษย์หรือเปล่า ทุกคนในตระกูลทางต่างประหลาดใจอะไรนะเมื่อใดที่ SHI กวนไห่ก้าวไปถึงระดับดังกล่าวยิ่งพวกเขาคิดถึงมันมากเท่าไรพวกเขาก็ยิ่งตื่นตระหนกมากขึ้นเท่านั้น ระดับที่สองของขอบเขตลึกล้ำของมนุษย์ นับตั้งแต่เขาเข้าสู่ขอบเขตลึกล้ำของมนุษย์ ระดับแรกคือโลกใหม่ตอนนี้เขาได้เข้าสู่ระดับที่สองของขอบเขตลึกล้ำของมนุษย์แล้ว แม้แต่ผู้เฒ่าทังก็เทียบไม่ได้สำหรับเขา อัญญประกาศคู่ เมื่อได้ยินประโยคนี้เขาก็ตะคอกอย่างเย็นชา คำพูดใหญ่โตไม่ต้องละอายใจ หลังจากตะโกนอย่างรุนแรงพลังงานอันล้ำลึกในร่างกายของเขาก็เพิ่มสูงขึ้น ผู้เฒ่าซีตายซะ ในทันใดนั้นความแข็งแกร่งอันล้ำลึกในร่างกายของปรมาจารย์ทังได้มาถึงระดับที่สองของอาณาจักรที่ลึกซึ้งของมนุษย์ เขาถูกปกคลุมไปด้วยพลังอันล้ำลึกชั้นเล็กๆและเขาก็บินไปในพริบตาผู้เฒ่าซีจะต้องไม่พ่ายแพ้มีเพียงจีโยวอเท่านั้นที่รู้ว่าทั้งสองยังคงทดสอบความแข็งแกร่งของกันแอละกัน สองหมัดตัดกัน ร็อกเกอรี่หลายแห่งของตระกูลทังพังทลายลงด้วยผลพวงของพลังอันล้ำลึก มีเสียงดังปัง มีเสียงดังมาจากหินและพวกเขาก็ทรุดตัวลงทีละคน ทั้งสองดึงร่างของตนกลับยืนอยู่ที่ปลายทั้งสองข้างแล้วมองหน้ากัน ผู้เฒ่าทั้งไม่คิดว่าคุณจะมีพลังที่แข็งแกร่งขนาดนี้ ผู้เฒ่าซีหลังจากผ่านไปหลายปีคุณได้รับอนุญาตให้ก้าวหน้าดังนั้นฉันจะได้รับอนุญาตให้ก้าวหน้าไม่ได้หรือ หลังจากพูดสิ่งนี้แล้วทั้งสองก็รีบวิ่งขึ้นไปอีกครั้ง การปะทะกันอีกครั้งชายชราของตระกูล SHI พบว่าทังทังอ่อนแอกว่าเขา ความแข็งแกร่งอันล้ำลึกในร่างกายของเขากลายเป็นนกสีฟ้าในทันใด ทักษะลึกลับคว้าอาหาร หลังจากคำรามคำพูดเหล่านี้ นกสีฟ้าในมือของชายชราแห่งตระกูลซือก็บินออกไปและดูดพลังงานอันล้ำลึกจากร่างของคู่ต่อสู้อย่างต่อเนื่องเมื่อเห็นฉากนี้ ทังทังมองดูนกสีน้ำเงินบนท้องฟ้า เทคนิคลึกลับใบมีดเปลวเพลิง พลังงานอันล้ำลึกในมือของเขากลายเป็นมีดยาว และเขาก็ชี้ไปที่นกสีน้ำเงินอย่างแผ่วเบา ทันใดนั้นมีดยาวก็เข้ามาตรงหน้านกสีน้ำเงิน ตระกูล SHI เก่าตะคอกอย่างเย็นชาและพูดเบาๆ มันขึ้นอยู่กับคุณหรือเปล่า หลังจากตะโกนคำพูดเหล่านี้เขาก็เหวี่ยงนิ้วอย่างหนักและทันใดนั้นนกสีฟ้าก็ระเบิดพลังอันล้ำลึกออกมา ปากของมันก็เปิดออกเล็กน้อยและในทันใดนั้นพลังงานอันล้ำลึกก็รวมเข้ากับร่างของนกสีน้ำเงินอย่างต่อเนื่อง ทักษะอันลึกซึ้งของผู้อาวุโสทังทังหายไปในทันที ผู้เฒ่าที่หัวเราะไม่คิดอย่างนั้นนะคุณถังฉันได้ฝึกฝนท่านี้อย่างหนักเพียงเพื่อจัดการกับใบมีดที่ลุกไหม้ของตระกูลทังของคุณ เหยื่อของฉันคือการปกป้องผู้อยู่ยงคงกระพันในโลกนี้ หลังจากที่เขาพูดจบเขาก็ยิ้มเบาๆและในขณะเดียวกันก็โบกมืออีกข้างเล็กน้อยเพียงเพื่อดูงูยาวรวมตัวกันจากฉีแกงว่ายอย่างต่อเนื่องบนพื้น มันบินขึ้นมาทันทีเปิดปากที่เปื้อนเลือดและกัดแขนของทังทังด้วยการกัดอย่างหนักทังทังไม่มีเวลาโต้ตอบเลยหลังจากถูกกัดใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินและดำ เห็นได้ชัดว่ามีพิษ มีเลือดสองหยดไหลออกมาจากมุมปากของเขา จีโยพูดเบาๆ คุณใช้ยาพิษจริงเหรอ เจ้าหนูต่อไปก็ควรเป็นตาของเจ้าแล้ว ทันทีที่คำพูดจบลงจียูก็บินไปข้างหน้าในพริบตาดึงดาบยาวออกมาเหนือเอวของเขาและฟันงูยาวนั้นด้วยการโจมตีอย่างหนัก พร้อมกับเสียงคลิกงูยาวที่ควบแน่นแก๊งแก๊สก็ได้ยินเสียงคลิก งูยาวกลายเป็นหมอกสีน้ำเงิน ผู้เฒ่าซีมองไปในทิศทางของจีโยและพูดอย่างใจเย็น ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะสามารถตัดงูที่กังในระดับที่สองของอาณาจักรลึกล้ำมนุษย์ได้ จีโยพูดเบาๆ ขอบคุณท่านสังฆราชถังที่ช่วยฉัน แต่พิษบนร่างกายของคุณต้องได้รับการฟื้นฟู เขาโยนขวดยาลงในแหวนใส่มือของผู้เฒ่าถัง ปรมาจารย์ทังมีพิษมากในขณะนี้นั่งขัดสมาธิบนพื้นหลับตาและเริ่มปรับลมหายใจ ลูกชายทุกคนของตระกูลทังยืนอยู่ตรงหน้าเขาพร้อมกับสมบัติอยู่ในตัว มือ